การนิเทศ กำกับ ติดตามการขับเคลื่อนระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล OBEC Content Center ในสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนอนุบาลสังขละบุรีบ้านวังกะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สาม โรงเรียนอนุบาลสังขละบุรีบ้านวังกะ ได้ดำเนินงานขับเคลื่อนระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล OBEC Content Center ในโรงเรียน โดยนำระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ไปใช้ในระบบการจัดการศึกษาทั้งสองระบบ ได้แก่ ระบบปฐมวัย ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นอนุบาล สาม จำนวน สามร้อยเจ็ดสิบหก คน และระบบประถมศึกษา ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน หนึ่งพันสามร้อยสิบเก้า คน ผู้บริหารได้ส่งเสริม สนับสนุน การสร้าง การรับรู้ในการใช้งานระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล OBEC Content Center ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการ การใช้งานระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ส่งเสริมให้ครูใช้งานระบบอย่างหลากหลายรูปแบบ เช่น แอปพลิเคชันต่างๆ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ วีดิทัศน์ รูปภาพ เสียง สื่อมัลติมีเดีย เทมเพลต ข้อสอบ และงานวิจัยทางการศึกษา เป็นต้น และส่งเสริมให้ครูผลิตสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลที่ถูกลิขสิทธิ์ สามารถนำสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลที่ตนเองสร้างขึ้น นำเข้าสู่ระบบ OBEC Content Center ผ่านระบบบริหารจัดการเนื้อหาอิเล็กทรอนิกส์ Content Management System เพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้ และได้กำหนดแนวปฏิบัติในการใช้ระบบคลังสื่อ จัดทำแนวปฏิบัติในการใช้ระบบคลังสื่อสำหรับครู ผ่านคู่มือแนวการปฏิบัติในการใช้งานระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล OBEC Content Center สำหรับครู โรงเรียนอนุบาลสังขละบุรีบ้านวังกะ เพื่อเป็นเอกสารประกอบการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ด้วยสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ในการส่งเสริมให้ครูผู้สอน บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง ตลอดจนผู้ที่สนใจ ได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งานระบบสร้างสื่อ ระบบคลังข้อสอบ และการใช้สื่อทั้งระบบออนไลน์และออฟไลน์ มาประยุกต์ใช้สำหรับการจัดการเรียนรู้ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และจัดทำเอกสารคู่มือแนวทาง และการสร้างครูแกนนำ ในการช่วยเหลือครูที่มีอุปสรรคในการใช้ระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล OBEC Content Center ในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนอนุบาลสังขละบุรีบ้านวังกะ ได้ดำเนินงานขับเคลื่อนระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล OBEC Content Center ในโรงเรียน ผ่านการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ การประยุกต์ใช้ระบบในการจัดการเรียนรู้ ดังนี้ หนึ่ง การสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้การประยุกต์ใช้ระบบ ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ให้บุคลากรมีความรู้ ความเข้าใจ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการสร้างสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้ สอง การสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับโรงเรียนบ้านกองม่องทะ และศูนย์เครือข่ายการจัดการศึกษาหนองลูไล่โว่ เกี่ยวกับการใช้งานระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล OBEC Content Center และการประยุกต์ใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัลในระบบ ในการจัดการเรียนรู้ เป็นต้น สาม สร้างเครือข่ายผ่านช่องทางการสื่อสารทางออนไลน์ ผ่านการประชาสัมพันธ์ทางเว็บไซต์ เพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนอนุบาลสังขละบุรีบ้านวังกะ ไลน์กลุ่มระหว่างครูผู้ปกครอง นักเรียน เป็นต้น ให้ครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน และผู้ปกครอง สมัครเข้าใช้งานระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล OBEC Content Center ในการจัดการเรียนรู้ สามารถเข้าถึงแหล่งการเรียนรู้ได้อย่างทั่วถึง และสะดวกรวดเร็ว โดยขจัดอุปสรรคด้านสถานที่และเวลา ผลการดำเนินงานขับเคลื่อนระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล OBEC Content Center ในโรงเรียน พบว่าผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน สี่ คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ครู บุคลากรทางการศึกษาจำนวน เจ็ดสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย และนักเรียนจำนวน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ร้อยละหนึ่งร้อย ได้เข้าใช้งานระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล OBEC Content Center ในการจัดการเรียนรู้ ครู บุคลากรทางการศึกษา มีการใช้สื่อและผลิตสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลที่ถูกลิขสิทธิ์ นำสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลที่ตนเองสร้างขึ้น นำเข้าสู่ระบบ OBEC Content Center ผ่านระบบบริหารจัดการเนื้อหาอิเล็กทรอนิกส์ จำนวน หกสิบ คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดสามสาม เพื่อการจัดการเรียนรู้ให้ครูและนักเรียนสามารถเข้าถึงแหล่งความรู้ได้ง่าย สะดวกรวดเร็ว เพิ่มโอกาสในการเรียนรู้และตอบสนองต่อความแตกต่างระหว่างบุคคล เพื่อให้เกิดการเรียนรู้อย่างเต็มประสิทธิภาพ